ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ทาง อีเวนต์ DealBook ที่ผ่านมาหลายวันแล้วนะครับ แต่ผมเพิ่งเห็นนะก็เลยเอามาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังดีกว่า เพื่อนๆน่าจะได้ไอเดียกันไปสำหรับเจ้าใหญ่ที่ถือว่าใหญ่ที่สุดของโลกแล้วนะครับสำหรับ BlackRock เนาะมี asset ที่ดูแลเนี่ย 10 billion ขออภัย 10 trillion นะครับเพื่อนๆ 10 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ใหญ่ที่สุดในณขณะนี้แล้วนั่นเองนะครับ ก็ได้ออกมาพูดถึงโลกของบล็อกเชนในงาน DealBook Summit กันด้วยนะฮะ ก็เขาได้พูดถึงในหลาย ๆ เรื่องเนาะแต่ที่สิ่งที่สำคัญแล้วก็เกี่ยวกับคริปโตเลยเนี่ย ก็คือเป็นในเรื่องของ security หรือว่าหลักทรัพย์ต่าง ๆ เนี่ย มันจะถูก tokenize นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลองนึกสภาพนะ หุ้นนะครับ หรือว่าบอลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ asset ต่าง ๆ เนี่ย มันสามารถที่จะเข้าไปอยู่บนโลกบล็อกเชนได้ ซึ่งเวลาที่มันไปอยู่บนโลกบล็อกเชนได้เนี่ย มันก็จะสามารถที่จะทำให้เราทำงานได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็เข้าถึงคนได้อย่างง่ายขึ้นนั่นแหละนะครับ หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยแล้วโลกบล็อกเชนมันไม่เห็นจะยังไงเลยนะครับ ไม่เห็นว่ามันจะแตกต่างอะไรยังไงกันเท่าไหร่เลยถูกต้องไหมแต่ถ้าเราดูนะครับปกติเวลาที่ซื้อหุ้น ใช้เวลาประมาณ 2 วันบวกๆนะครับเพื่อนๆกว่าที่จะ settle เนาะคือเวลาเราซื้อหุ้นมันก็เหมือนจะปกติถูกต้องไหมเราก็กดมันก็ซื้อไปแต่จริงๆแล้วระบบหลังบ้านเนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรที่แบบเยอะแยะวุ่นวายยุ่งยากกว่าที่จะ settle นะฮะโดยเฉพาะการซื้อหุ้นต่างประเทศ โอ้โห มีหลายต่อแล้วก็มีcost หรือว่าต้นทุน การทำธุรกรรมต่างๆ เยอะแยะเยอะแยะไปหมดอย่างรูปภาพรูปนี้ นั่นเองนะครับ ซึ่งบล็อกเชนถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็น แล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นเทคโนโลยีที่ทาง BlackRock เขาก็มองเลยนะฮะว่าจะเป็นส่วนที่สำคัญ
I believe the next generation for markets, the next generation for securities will be tokenization of securities. And if we could have that distributed ledger that we know every beneficial owner, every beneficial seller, we all have our code of who's buying, who's selling, instantaneous settlement. And think about it, it changes the whole ecosystem.
โดยคุณลาเล่ฟิงเขาใช้คำพูดว่าเขาคาดการณ์นะว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยจะเป็น the next generation สำหรับ Market นะครับก็คล้ายๆกับพี่หนึ่งปรมินทร์เนาะที่เคยได้บอกก่อนหน้านี้นะฮะว่าโอเคเขามองว่าคือสุดท้ายแล้วมันจะรวมกันเนาะหรือว่าหุ้นต่างๆ asset ต่างๆเนี่ยมันก็จะมารวมกันในกระดานใดกระดานหนึ่งหรือว่าสามารถจะทำให้เราเข้าถึง asset ต่างๆ นั้นทั่วโลกได้ง่ายขึ้นนั่นแหละ แต่ก็ถ้ามองในมุมมองกลับกันก็คือโอเค เราอาจที่จะโดนเขาเรียกว่าอะไรโดนสูบถูกต้องไหมจะพูดแบบนั้นก็พูดยากนะหมายถึงว่าเฮ้ยต่างชาติเขาก็สามารถที่จะมาซื้อ asset ต่างๆ จากบ้านเราได้เลย อารมณ์เราคิดสภาพเหมือนแบบเฮ้ยสมมุติถ้ามีโครงการโรงแรมมาตุ้มหนึ่งที่เชียงใหม่นะหนึ่งตึก หรือว่าสองสามตึกก็ได้แล้วแต่นะฮะแล้วก็แตก หุ้นหรือว่าแตกโทเค็นจากตัวโรงแรมเนี้ยเป็นเหรียญหรือว่าเป็นโทเค็นนั่นแหละเนาะแล้วก็สามารถซื้อขายได้ทั่วโลกเลย ก็หมายความว่าเราให้ คนทุกคนหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่มีเงินมาซื้อเหรียญเนี้ย สามารถที่จะกินเงินปันผลจากโรงแรมนี้ได้เลย ซึ่งโอเค ต้องไปว่ากันในเรื่องของกฎหมาย ระดมทุนอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปเนาะแต่หมายถึงว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เราเข้าถึง asset ต่างๆ จากทั่วทุกมุมโลกได้ง่ายขึ้น ซึ่งเขาก็มองแหละเนาะว่าในอนาคตมันจะเป็น the next generation for the market นะครับ อันนี้ผมก็ตื่นเต้นนะ ถ้าอารมณ์แบบเฮ้ยเราเห็นโรงแรมสร้างขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็เปิดขายเหรียญ <laughs> อะไรแบบนี้เนาะแล้วก็เราเข้าไปซื้อเหรียญปุ๊บ แล้วก็เอาไป stake หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วก็ได้ยิวมาทันทีreal time ทุกๆชั่วโมงอะไรแบบนี้มันสามารถทำได้อยู่แล้วถูกต้องไหมในโลกบล็อกเชนนะครับอารมณ์เหมือนเราเอา มีเอาเงินเอาเหรียญไปฝากไว้หรือว่าเอาไป stake ไว้นั่นแหละแล้วก็จะรับยิวอ่ะซึ่งเวลาที่มันอยู่บนโลกบล็อกเชนเนี่ยมันทำได้ง่ายมาก แล้วก็มันสามารถถูกซื้อหรือว่าต่างชาติก็สามารถมาซื้อ ได้ทั่วโลกเลยนั่นแหละนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ อาจที่จะเป็นสิ่งที่ทำให้คนไทยที่มีตังค์หรือว่าคนไทยที่พอที่จะมีกำลังทรัพย์เนี่ยไปซื้อ asset ต่างๆ ที่อยู่บนโลกบล็อกเชนได้นั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับตอนปี 2017 นะครับคุณแลรี่ฟิงเคยได้บอกนะฮะว่า Bitcoin เนี่ยมันเป็น index สำหรับการ ฟอกเงิน หรือว่าเป็นคือตัวเลขที่มันวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยมันเหมือนเป็น มุมมองแล้วกันนะว่าการฟอกเงินมีมากน้อยแค่ไหน หรือว่ามันเป็น index นั่นแหละนะครับก็ แต่ตอนปี 2022 นี้ก็ดูเหมือนว่าจุดยืนของเขาจะเริ่มเปลี่ยนไปกับโลกของคริปโตนะอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะเพราะว่า BlackRock ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่แล้วกันเนาะที่ บริษัทห้างร้านหรือว่านักลงทุนต่างๆ ก็มองอยู่นะว่าเขาจะไปในทิศทางไหนนั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ทาง BlackRock ก็ได้เปิดในเรื่องของตัว iShares Blockchain and Tech ETF เอาไว้แล้วด้วยนะครับ ซึ่งก็จะลงทุนในเรื่องของบริษัทที่ทำเกี่ยวกับบล็อกเชนนั่นแหละนะ อันนี้ไม่ได้เป็นเหรียญนะ เป็นกอง ETF นะครับ ซึ่งก็จะไปลงทุนบริษัทที่เกี่ยวกับ โลกบล็อกเชนโลกคริปโตนั่นแหละ อย่าง Coinbase อะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็เริ่มที่จะมี Product แบบนี้เข้ามาเรื่อยๆนะ ซึ่งก็ต้องรอดูว่าในอนาคตจะมี Product ที่เกี่ยวกับคริปโตโดยตรง หรือว่าเป็นแบบ ETF ที่เป็น Bitcoin หรือว่า Ethereum โดยตรงหรือไม่ อันนี้ก็ต้องไปว่ากัน หรือว่าต้องรออีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้อเมริกายังไม่ได้เปิด ให้ใบอนุญาตสำหรับตัว Spot ETF นะ อันนี้ก็รอกันต่อไปนะครับเพื่อนๆ รวมถึงก่อนหน้านี้ทาง BlackRock ก็ไปจับมือกับทาง Coinbase นะที่จะ ให้บริการลูกค้าสถาบันนะครับ เพราะว่า BlackRock เนี่ยส่วนใหญ่เขาให้บริการลูกค้ารายใหญ่ ๆ อยู่แล้ว หรือว่าเป็นเหมือนแบบ ให้ลูกค้าฝาก เป็นกองทุนเกษียณหรือว่าแบบกองทุนบำนาญหรือว่า คือฝากเงิน 30 ปีอะไรแบบนี้แล้วก็อยากที่จะได้เงินปันผล 5-6%หรือว่า 7%แบบไม่เยอะเนาะก็ BlackRock ให้บริการรายใหญ่ๆ ต่างๆ อยู่แล้วนะครับ ซึ่งการที่มาจับมือกับทาง Coinbase ก่อนหน้านี้เป็นไปได้ไหมว่าเม็ดเงินจาก บริษัทห้างร้านหรือว่ากองอะไรต่างๆที่มันเยอะมากๆกองทุนบำเหน็จบำนาญอันนี้ผมกาวนะแต่หมายถึงว่ามันเป็นไปได้ไหมที่เงิน ออมจากหลายๆคนหรือว่าจากหลายๆบริษัทเนี่ยจะหลั่งไหลเข้ามาอย่าง Coinbase แล้วก็ถ้ามา Coinbase ผมก็คิดว่าก็คงมีบางส่วนแหละโอเค น่าที่จะไปอยู่ในโลกคริปโต บางส่วนด้วยนะครับคงไม่ได้บอกว่ามันจะไปอยู่ในโลกคริปโตทุกเม็ดทุกหน่วยคงจะเป็นไปไม่ได้เนาะคงมีการจัดสรรเป็นส่วนแบ่งออกไปด้วยนั่นแหละนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ถ้าใครจำมันได้นะว่า Coinbase ก็พยายามที่จะให้คนเปลี่ยนจาก USDT ให้กลายเป็น USDC นะครับก็อยากที่จะเพิ่มหน่วยการถือเหรียญ stablecoin อย่าง USDC หรือเปล่า เพราะว่า USDC ก็ back โดย Circle แล้วก็มีทาง BlackRock อยู่เบื้องหลังด้วยนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าสถานการณ์นี้จะเป็นยังไง แต่ก็ดูเหมือนว่าทาง BlackRock รายใหญ่ที่สุดของโลกเนี่ย ไม่ได้จะ reject หรือว่าไม่ได้จะต่อต้านโลกคริปโต แต่อย่างใดในณขณะนี้นะครับรวมถึงก่อนหน้านี้คุณเจมี่เดมอนหรือว่า CEO จากรายใหญ่เหมือนกันก็คือ JP Morgan เนาะแต่ก็โอเคเล็กกว่า BlackRock นั่นแหละนะฮะก็เอามาบอกนะว่าคริปโตส่วนใหญ่มันเป็น pet rock หรือว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่มีความหมายนั่นแหละนะฮะคือหลายๆโปรเจกต์มันเป็นสิ่งที่เหมือนเป็น scam อะหรือว่ามันออกแบบมาเพื่อที่จะ คือเอาตังค์อะแล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับใครเลยถูกต้องไหมซึ่งอันนั้นอะก็เป็น pet rock ไปนั่นแหละนะครับซึ่งแต่มันก็มี บางโปรเจกต์เหมือนกันซึ่งเขาก็ได้บอกนะว่าเขาไม่ได้หมายความว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนเทคโนโลยีเว็บ3มันจะไม่เกิดนะฮะคือเขาเชื่อว่ามัน real หรือว่ามันมีจริงบล็อกเชนเว็บ3เนี่ยมันมีโอกาส แต่ไอ้ที่มันแบบไม่ work หรือว่าที่มันเป็น scam หรือว่าที่มันไม่ได้แก้ไขปัญหาอะไรเลยเนี่ยอันนั้นเขามองว่าไม่ work นะแล้วก็การสัมภาษณ์ล่าสุดเขาไม่ได้พูดถึง Bitcoin แล้วก็ไม่ได้โจมตี Bitcoin แล้วในณขณะนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าใครติดตามข่าวสารของทาง JP Morgan ก็จะพอรู้ว่าเขาก็พยายามที่จะ offer หรือว่าให้บริการลูกค้าสถาบันที่จะเข้ามามี exposure หรือว่าเข้ามาถือ Bitcoin ได้นั่นแหละนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ทาง JP Morgan ก็ได้จดทะเบียนเครื่องหมายการค้ากับ wallet ของตัวเองด้วยนะครับเพื่อนๆ JP Morgan Wallet ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ทางคุณชาลฮอตกินสัน จากทาง ADA กันบ้างนะครับหรือว่า Cardano นั่นแหละเนาะก็ล่าสุดหัวร้อนนะฮะว่าเฮ้ยทำไมปีที่แล้ว Cardano ถึงโดนโจมตีบ่อยเหลือเกินนะครับโดนโจมตีแบบเฮ้ยมันเป็นโปรเจกต์ที่ scam ไม่มีuse case นะหรือว่าแบบคือโดนเยอะนะฮะหรือว่าแบบเป็นโปรเจกต์ที่ fraud หรือว่ามันทำไม่ได้หรอกอะไรแบบนี้นะฮะโดนโจมตีจากทางสื่อค่อนข้างบ่อยเนาะซึ่งตอนนี้เขาก็ถึงบางอ้อนะฮะว่าสื่อที่โจมตีของเขาก็คือเป็น The Block นั่นแหละนะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ดูเหมือนว่าสิได้รับเงินนะครับคือ CEO The Block เนี่ยหรือว่าเป็นสื่อสำนักข่าวเนาะเจ้าดังเลยนะฮะ ทาง CEO ได้เงินกู้จากทาง FTX ด้วยหรือว่าจากทางแซมนั่นแหละนะครับซึ่งก็มีอยู่ 3 ก้อนนะก็คือ 12 ล้าน 15 ล้านเนี่ยไปสู่บริษัท The Block เอาไปใช้จ่ายในบริษัทนั่นแหละนะเอาไปจ่ายเงินเอาไปพัฒนาให้มันดีขึ้นว่ากันไป แล้วก็มีอีก 16 ล้านเหรียญเอาไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่ทางบาฮามาสนั่นเองนะครับ ซึ่งพอมีข่าวนี้คุณ CEO นะคุณไมเคิลแมคคาฟรีก็ได้ลาออกไปเรียบร้อยแล้วในณขณะนี้นะครับ
Oh, Cardano is a scam coin. It's shit. It's all this stuff. There's so much programming in the industry. And then we discover the Block, which, oh, has given us such lovely coverage through the years. Vasil shipped after being 3 months delayed. Turns out that the CEO is taking bribes from FTX. Turns out that FTX was trying to pay everybody off.
แล้วก็ขอเตือนภัยนิดนึงนะครับช่วงนี้เว็บ phishing ค่อนข้างระบาดเนาะหมายความว่าเวลาที่เราได้อีเมลอะไรมา หรือว่า Exchange อะไรต่างๆ ส่งมาเนี่ยดูชื่อเว็บดีๆ หรือว่าดูชื่ออีเมลดีๆนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าบางทีมันเป็นเว็บปลอมเนาะซึ่งเวลาที่เรากดล็อกอินเหมือนเราแบบเฮ้ยเราได้อีเมลมาอยากจะเข้าไปล็อกอินไปเทรดอะไรแบบเนี้ยแต่ไอ้เว็บที่เราล็อกอินอ่ะเฮ้ยมันไม่ใช่เว็บจริงๆ มันเป็นอีกเว็บหนึ่งซึ่งหน้าตาเหมือนกัน มันก็จะทำให้เราส่งรหัสส่ง password ให้กับเขาไปโดยปริยายให้ทันทีเลยนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราสูญเสียเงินได้นั่นเองนะครับนะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังสำหรับ scam ต่างๆ ที่มาอยู่ในณขณะนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากทางกลุ่ม NFT and Crypto Art Thailand นะครับ ก็เหมือนโดนเว็บ phishing นะส่ง อีเมลมานะครับ ก็พอกดคลิกเข้าไปปุ๊บก็เรียบร้อย นะยังไงก็เตือนภัยแล้วก็ดูชื่อเว็บ ดีๆนะครับเพื่อนๆยังไงค่อยๆดูนะ อย่าไปรีบร้อนนะครับในโลกคริปโต เพราะว่ามันไปแล้วมันไปเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบบอลอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ตอนนี้ทาง Bybit มีแคมเปญสนุกๆเนาะให้เราไป เลือกทีมผู้ชนะในแต่ละครั้งนั่นแหละนะครับ ซึ่งก็จะได้รับส่วนแบ่งจากพูลรางวัลกว่า 500,000 เหรียญนะยังไงก็เข้าไปดูกันได้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในรอบรองชนะเลิศนะสำหรับบอลโลกนะฮะก็เข้าไปร่วมสนุกเข้าไปโหวตกันได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมใส่ลิงก์เอาไว้ให้ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ เอาไว้แล้วกันนะครับ แต่ที่แน่ๆในการเทรด spot ตอนนี้ฟรีค่าธรรมเนียมอยู่แล้วนะครับสำหรับทาง Bybit นะยังไงก็ขอขอบคุณสำหรับ Bybit ที่ให้การ support ช่อง Crypto Dog ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ